สวัสดีครับพบกับผมนะครับ waygrit วันนี้จะมาพูดถึงตัวละครใหม่ในแพทช์ 2.3 ที่จะมาในวันที่ 29 นี้นะครับ ซึ่งตัวละครใหม่ที่จะมามี 2 ตัวนะครับ ครึ่งแรกจะเป็นซานิขวัญใจใครหลายๆคนที่ดูจากทรงแล้ว ค่อนข้างที่จะสุขุมนุ่มลึกเลยครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีผมด้วยคนหนึ่งแหละ และอีกตัวละครหนึ่งที่จะมาครึ่งหลัง นั่นคือ ciaccona เธอเป็นนักร้องที่มากับปืนของเธอ นักร้องคนคอนั่นเองนะ เราจะมาพูดถึงทั้งสองตัวว่าเปิดใครดี เธอทั้งสองเก่งไหม พร้อมแล้วก็เข้าเนื้อหากัน มาดูของซานิกันก่อน ซึ่งซานิจากที่ผมดูแล้ว เธอก็จะเน้นไปที่การตีหนักเลยครับ ซึ่งการตีปกติของเธอ เธอจะตี 4 ที แล้วสร้าง damage เป็นธาตุแสงเลย เพื่อให้เกิด Breakthrough Advancement หากเราไม่ได้โจมตีปกติเป็นครั้งที่ 4 แล้วพอมาถึงครั้งที่ 3 เนี่ย เมื่อเวลาเรา dodge หลบ มันก็จะนับว่าเป็นการโจมตีปกติเป็นครั้งที่ 4 เลย ส่วน Resonance Skill ถ้าเรากดค้าง ซานิก็จะทำการเอาร่มมาบล็อกไซมอน เขาจะเรียกว่าโหมด Guardian แล้วทำ damage เป็นธาตุแสงเลย และถ้าเรากด skill แล้วกดตีปกติ ซานิจะแปลงอาวุธเป็นดาบใหญ่ ซึ่งโหมดนี้เขาจะเรียกว่าโหมด Swift เลยครับ และเมื่อเราทำ damage ใส่มอนแล้ว จะทำ damage เป็นธาตุแสง และพร้อมกับ slow ใส่ monster ด้วย และถ้าเราถูก monster โจมตีอยู่ในสถานะ Guardian ก็จะกันโดนขัดนั่นเอง ง่ายๆ คือขาแข็งนั่นแหละ แต่เขาก็มีเรื่องของการแปะ Spectro Facet ด้วยครับ อันนี้แหละเราเอามาเล่นกับฟีบี้ได้เลย ต่อมาเป็นส่วนของท่าไม้ตายกัน ซึ่งท่าไม้ตายบอกเลย เท่มาก ผมชอบร่างนี้แหละ ดู cool เท่มาก ซึ่งท่าไม้ตาย เธอจะเข้าสู่ร่างทอง ก็ผมซานิมันสีทองอะเนาะ ก็เลยเรียกว่าร่างทองเลยแล้วกัน ซึ่งร่างนี้เขาจะเรียกว่า Inferno Mode ซึ่งร่างนี้การตีปกติจะแรงขึ้นมากเลย เมื่อเรากดโจมตีหนัก ตัวนาฬิกามันจะโผล่มาที่พื้น อันนี้ผมว่าแรงมากๆเลย รายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวมาดูตอนที่ตัวเข้ากันดีกว่า ผมมีการันตีแล้ว พร้อมลั่นแล้ว ส่วนเรื่องรายละเอียดต้องมาดูตอนตัวเข้ามาเลยครับ ส่วน Intro Skill เขาก็จะแปะ Spectro Facet เลยครับ อันนี้แหละเอามาเล่นกับฟีวี่ได้แบบดีเยี่ยมเลย ตัวครึ่งหลังจะเป็น ciaccona เลยครับธาตุลมที่ใช้ปืนแหมเป็นนักดนตรีที่ใช้ปืน ช่างเข้ากันดีจริง ๆ เลย ciaccona ที่มาพร้อมกับการแปะ dot ธาตุลมนะครับ ได้เล่นกับโลเวอร์ลมแล้ว ซึ่งการตีปกติ เธอจะตีปกติ 4 ที ครั้งที่ 4 เธอก็สามารถแปะ dot ลมได้ด้วยครับ หลังจากการโจมตีปกติครั้งที่ 4 จะเข้าสู่โหมดโซโล่เลยครับ ซึ่งสังเกตว่ามันจะมีร่างเงาเข้ามาด้วย 2 ร่างเลย ส่วนต่อมาจะเป็น Resonance Skill เธอจะสร้าง damage ลม และจะแปะ dot ลมใส่ monster ด้วย แต่หลังใช้ skill ปุ๊บ การโจมตีปกติของ ciaccona จะเริ่มจากโจมตีครั้งที่ 2 เป็นเวลาสั้นๆเลยครับ ส่วน Resonance Liberation ciaccona จะเรียกร่างแยกเป็น 2 ร่างออกมา แล้วก็จะมีให้กด 2 อย่างซ้ายขวานะครับ ถ้าเรากดตรงตามจังหวะ ก็จะฟื้นค่า Concerto Energy ด้วย สร้าง damage ธาตุลมเป็นวงๆเลย และจะแปะ dot ธาตุลมและ dot แสงนะครับ ถ้าหาก ciaccona อยู่ในสถานะท่าไม้ตาย ถ้าเราสับตัวอื่นมายืนสนาม ciaccona จะเข้าสู่สถานะ My Melody โดยอัตโนมัติเลย ซึ่งแน่นอนว่าเราเอามาเล่นกับ Rover ลมแน่นอนอันนี้แน่นอน แต่เมื่อเราเอาโท skill ก็จะเพิ่ม damage เป้าหมายที่ monster ได้รับ dot ลมเลยครับ สรุปนะครับ 2 ตัวคือดีทั้งคู่เลย ซานิก็เป็นตัวที่ต้องเล่นกับฟีบี้ได้แบบแรงคู่เลย ถ้าเรามีฟีบี้เอาซานิมาแทนโรเวอร์แสงได้เลยครับ อีกสล็อตก็ใส่เป็นตัว heal ได้เลย ถ้าเราเปิดซานิก็แนะนำมีฟีบี้จะดีมากๆเลยครับ หรือถ้าเราไม่มีฟีบี้ก็รอเปิดเลยครับ เพราะฟีบี้เขาจะ rerun ช่วงครึ่งแรกเลยครับ หรือถ้าแบบว่างบจำกัด ผมว่ารอเปิด ciaccona ได้เลย ส่วน ciaccona แน่นอนว่าเธอมาพร้อมกับทีมลมเลยครับโรเวอร์ลมได้เวลาหยิบมาเล่นแล้วจียามผมว่าได้กลับมาเล่นอีกแน่นอน ถ้าให้ผมเลือก ผมเลือกไปทาง ciaccona เลยครับ เล่นกับโรเวอร์ลมมันแน่นอนก็ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะ ก็ทุกคนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยทักทายใต้คลิปนี้ด้วยนะ ทุกคนจะรอเปิดตัวไหน ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วเจอกันคอนเทนต์หน้าเด้อบ๊ายบายครับผมไปแล้วนะ